สวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็เนื่องจากว่า มีนิทานนะฮะนมนานกาเลปูนาขาเกนมใหญ่จะไม่มีนะฮะเขาบอกว่าเกมไบอันเนี่ยเป็นเกมผจญภัยนะครับเป็นเกมที่ดาวน์โหลดและเล่นฟรีได้สร้างเพื่อนเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยได้รับความบันเทิงอย่างสุดซึ้งจึงอาจมีข้อความไม่สุภาพปะปนอยู่บ้างนะแต่ก็มีข้อความหรือเนื้อหานะครับลากรอาจารย์ลาบอกอาจารย์ลากรอาจารย์โอ้โหนะฮะสิบสามบวกนอนหนูนะฮะโอ้ มาดูดีกว่าว่าเกมนี้เป็นไงนะฮะ This is Demo นะฮะเกมนี้อยู่ในขั้น Demo นั่นเองนะฮะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับชื่อเกมว่าไบรอันผจญภัยนะครับผมมาเริ่มต้นการผจญภัยกันเลยดีกว่านะไบรอัน ในเวอร์ชัน demo แต่ยังไม่มีฉากเนื้อเรื่องนะครับจะมีในเวอร์ชันเต็มเนื้อเรื่องอารมณ์ง่ายๆเลยครับมีเจ้าหญิงเนี่ยถูกจอมมารลักพาตัวไปเราก็คือไบรอันนะครับที่มีความมุมานะเนี่ยที่จะเดินออกไปช่วยเจ้าหญิงนั่นเองนะที่อยู่ดินแดนอันแสนไกลนะครับจึงทำให้เราจาก จากลาแม่ของตัวเองไปนะเพื่อท่องสู่โลกการผจญภัยในโลกกว้างนะฮะที่เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายจบการเล่าเรื่องในเวอร์ชัน demo จะขอตัดสู่เข้าเกมเลยนะครับ นะ demo ก็จะมีในเรื่องประมาณนี้นะครับคุณแม่นะคุณแม่ได้ข่าวว่าลูกเนี่ยจะไปช่วยเจ้าหญิงจากจอมมารชั่วร้ายเหรอแม่ภูมิใจตัวลูกมากๆไบรอันบอกแน่นอนครับคุณแม่นะครับผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยล่ะแม่คุณแม่บอกว่าแต่ปกติลูกเนี่ยจะเป็นคนโชคเอ่อไม่ค่อยดีสมชื่อไบรอันอยู่นะจะเป็นอะไรหรือเปล่านะแม่เอ้ยลูกแม่นะผมโตแล้วนะแม่ไม่ต้องห่วงผมหรอกลูกคนเนี้ยเอ่อจะสร้างประวัติศาสตร์ชิ้นโตโลกในจารึกเลยครับแม่นะครับ เอ่อแต่ฟังลูกแม่ก็โล่งอก ขอให้ภารกิจช่วยเจ้าหญิงของลูกเป็นไปด้วยดีนะลูก โอเคอ๋อลูกนะฮะลูกไปหาลุงข้างบ้านด้วยนะลุงแกจะเป็นคนอัธยาศัยดีมากเลยน่ายกย่องนะฮะ เอ่อเผื่อเขาได้คำปรึกษาลูกได้โอเคได้เลยครับแม่ลาก่อนครับแม่ผมจะเดินทางแล้วแม่บอกโชคดีนะลูกโอเคผมตัวอักษรเนี่ยเพื่อทำการนะฮะเดินนั่นเองนะฮะโอเค checkpoint นะอ่ะ สะดุดล้ม สะดุดล้มก้อนหินมึงก็เอาอะเนี่ย โอเคมันสมมันสมกับชื่อไบรอันมากนะโอเคเรารู้แล้วเราต้องหลบหลบก้อนหินนะฮะอ่ะเดินออกจากบ้านไปนะครับ อ่าบ้านเกิดเรานะฮะเหมือนเขาจะบอกให้เราเนี่ยไปหาลุงข้างบ้านตรงนี้ผีเสื้อด้วยนะฮะ อ่ะคุยกับน้องน้องผู้หญิงโอ้พี่รู้สึกหนาวถ้าพี่รู้สึกหนาวแล้วจะก่อก่อกองไฟรอบอันนั้นสินะฮะลองเดินดูรอบบ้านนะฮะไม่มีอะไร โอ้ อ้าวร้อนช่วยด้วย โอเค กองไฟที่มันร้อนผุดเลยถ้าแตะนิดเดียวตายได้เลยนะเนี่ยไหนไหนข้าไม่เชื่อ โอ้ยมึงนี่ก่อนติ <laughs> สามแล้วนะสามครั้งแล้วนะสามครั้งแล้วนะโอเคอย่าไปคุยกับตาลุงนี่ฮะ ไม่ได้เลยนะฮะเราต้องหลบนะฮะ ระวังให้ดี โอเคปะ มึงเอาทุกฉากจริงๆนะฮะ โอเค ไปรอบที่สี่นะครับ โอเคเราจะไปบ้านตาลุงนะวันนี้น่าจะปลอดภัยนะฮะ โอเคเราเข้าไปในบ้านนี้นะฮะ มีกล่องสมบัติมีคนยืนอยู่ เอ่อสาวเปรี้ยวบอกไม่ให้เข้านะฮะต่อยแม่งเลยดิต่อยเลยดิครับนี่แน่สาวเปรี้ยวอ้าวเล่นกับใครไม่เล่นนะฮะกงเล็บคนโสดพิฆาต What the fuck อ้าตาย เราอาจจะต้องไปตรงบ้านที่มีขอนไม้นะฮะนี่ไงคุณลุงเขาอาจจะให้คำแนะนำเราได้เฮ้ยจะออกไปท่องโลกบ้านช่วยเจ้าหญิงเหรอข้าประทับใจในตัวเจ้ามากไปดีมาดีละไอ้หนุ่มเอ้ยโอเคนี่คือคำแนะนำมึงเหรอเนี่ย What the fuck เนี่ยนะโอ้ คุณลืมดูขอนไม้ได้ไงเนี่ยโอ้โหเออลืมไปเลยนะหลังจากที่ไม่ได้กลับมานานนะฮะโอ้โหก็ต้องกลับสวัสดีน้องๆที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับนะ subscribe เป็นแสนไม่รู้จะได้วิวสักเท่าไหร่นะฮะผีเสื้อนี้แม่งดูอันตรายว่ะ กูว่าผีเสื้อนี่ต้องต้องแดกกูแน่เลย เราจะได้มี checkpoint โอเคไปดีมาดีนะหนุ่มเอ้ยนี่คือคำแนะนำของคุณลุงนะครับโอเคต้องวนกลับมานะฮะเพื่อเดินไปใหม่นะครับผีเสื้อนี่มันต้องมีอะไรแน่นอนนะดูดูจากรูปการแล้ว โอเคด่วนเลยฮะหลบหลีกผีเสื้อเรียบร้อย โอเคอีกบ้านอีกหลังหนึ่งนะฮะประตูล็อกครับผมโอเคไม่ต้องไปนะครับโอเค warp ไปเลย อ่าเป็นแผนที่โลกนั่นเองนะครับ อ่ามาเมืองนี้ดูนะฮะเจ้าหญิงอาจจะอยู่เมืองนี้ก็เป็นได้นะครับแฮะครับมีมีไหปลาร้าอะไรนะฮะลงรู้ลงล้วงดูดีกว่า นะฮะเฮ้ยงูกิดน้ำบ้า ไอ้ กูโดนงูกัดตายโอ้โหใครไม่เอางูมาใส่วะเนี่ยไห่วะเนี่ยโอ้ แย่นะฮะโอ้โหต้องเล่นใหม่เลยโอเคเข้าบ้านไปเลยดีกว่านะครับมีตาลุงอยู่นี่ตาลุงอ้าหลานจะไปช่วยเจ้าหญิงใช่ไหมอ่ะช่างเด็ดเดี่ยวซะเหลือเกินลุงจะสนับสนุนให้อาวุธและเครื่องบอกการหลานละกันนะโอเคได้รับดาบโง่ๆได้รับของ ได้รับเกาะกระหลัวกระหลัวได้รับโลกกากเอาล่ะหนทางอย่างยาวไกลนะมาช่วยเจ้าหญิงได้แล้วนะฮะเอออย่าลืมนะฮะของข้างๆหินด้านบนด้วยล่ะมาช่วยเจ้าได้ในอนาคตถ้าอยากให้ข้าช่วยอะไรเพิ่มเติมก็ทักมาตลอดนะครับโอเคกด X เพื่อออกจากเมนูนะครับแล้วก็ไปที่เมนูสวมใส่เราสามารถใส่โล่ใส่ชุดเกราะได้ใส่ครบทั้งสามอย่างนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับ โอเค เราจะต้องรีบใส่เลยนะฮะเครื่องสวมใส่ของเรานี่ไม่ได้เลยนะฮะ โอเคสวมใส่อาวุธนะฮะดับโง่โลกกากใส่ไว้ฮะ โอเคเมื่อกี้มีอะไรเกาะกระลัวกระลัวโอเคเรียบร้อยนะฮะเขาบอกว่า มึงจะหลุด มึงจะหลุดล้มง่ายอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้โห โอ้โหแล้วแม่งไม่มีเช็คพงเช็คพอ ไปเลยดีกว่าครับผม นะตรงนั้นคงไปไม่ได้นะฮะเช็คโอเค What the fuck is แกพิฆาตครั้งที่สิบสองนะฮะ อาจจะต้อง โอ้โหแล้วกูจะไปยังไงอะฮะ อ๋ออาจจะอาจจะต้องเดินอ้อมนะครับ อ้อมบ้าน นะครับ โอเค อ่า อ่า แม่ทำเซียนเหมือนเรียนมานะฮะอุ๊ย What the fuck เอาละต่อจากนี้จะเริ่มมี monster แล้วนะขอให้ระวังตัวให้ดีด้วยมึงพูดกับใครวะในบางครั้งป้ายตามสถานที่ต่างๆจะบอกคำใบ้นะฮะหรือช่วยเหลือไม่มากก็น้อยนะฮะทุกคนในป่าแห่งนี้พูดความจริงเสมอนะฮะจริงป่ะ นะด้านล่างจะเป็นทางออกจากป่านะฮะด้านซ้ายไปแล้วตาย ด้านซ้ายไปแล้วตายไม่ตะไม่ไปนะฮะเราขึ้นบนนะไม่เชื่อใคร นะฮะเปิดออกบอแบนะฮะไม่มีอะไร นะฮะกูว่ามันต้องมันต้องไม่พูดความจริงนะเราเราเสี่ยงไปซ้ายฮะ โอเคกูเชื่อมึง โอเคกูเชื่อมึงเขาพูดความจริงเสมอเขาบอกว่าทางล่างเนี่ยเป็นทางออกจากป่านะฮะ ซึ่งมีหลุมอยู่หลุมหนึ่งนะครับหลบไปเป็นที่เรียบร้อย นะฮะ What Holing Oh my god ต่อสู้สิครับไบอันไบอันโจมตี เยลลี่คุงโจมตีเยลลี่คุงไปสิครับโจมตีเข้าไปเจ็ดสิบห้าฮะ กูไม่พูดอะไรแล้วกันนะฮะ โอเคคุณลุงเขานี่พูดความจริงเสมอนะฮะ ตอนนี้เราต้องมารับมือกับไอ้โพลิงนะครับไม่รู้ ไม่รู้ว่าเราจะไงนะเยลลี่คุงออกอะไรวะนะฮะหลบหนีเลยนะฮะเห็นกันปารับเลยเห็นกันปารับเลยโอเคหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองโอเคคุณรู้นะ True Story ไอ้ แซดไอ้แซดนะฮะเสียใจเลยแซดเลยเยลลี่คุงออกอะไรว่านะหลบหนีเห็นกันปารับเลยนะฮะ โอเค checkpoint นะฮะมีก้อนหินสีเทานะทุกก้อนจะมีสวิตช์อยู่นะฮะจะมีก้อนเดียวเท่านั้นที่เป็นสวิตช์เปิดประตูนะฮะหากกดถูกก้อนเจ้าจะรอดนะฮะผิดก้อนเจ้าจะโดนระเบิดตายนะฮะขอให้โชคดีนะฮะ เริ่มจากการเสี่ยงดวงนะฮะแน่นอนนะอันกลางนะ กดจริงสิ แน่แน่แน่ถามทำไมเยอะแยะ อ่ะกดแน่อ่ะจริงอ่ะกด แน่สิ มันก็ระเบิดนะครับว่าจะผ่านยังไงวะเนี่ยเอาละฮะ เฮ้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างนะครับนะลองวนกลับไปดู วนกลับไปดูอีกรอบนี้โอ้โหมันนานเหลือเกินนะฮะ ปึ๊บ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 อันนี้ก็อ๋อ เกาหลีดีป่ะเอ้า โอ้โหสวิตช์อยู่นี่เหรอเนี่ย อ่าเรียบร้อยเจ้าโลดตายแล้วนะฮะโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยนะไปได้แล้วนะครับโอ๊ย What the fuck ดูความเบ้อหวางอันไก่โฮสอีกแล้ว ไบอันมึงนี่สวยนะเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ยโอ้เกมนี้มันโคตรกวนนะกวนกวนมากจริงนะฮะจะพูดภาษาชาวบ้านก็กวนตินะฮะกวนตีนะฮะกวนทีนมากนะฮะผมทีนนี่แปลว่าวัยรุ่นถุยนะฮะ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ มาอีกไหมมาอีกไหมอ๋อรอบเดียวนะฮะรอบเดียวอ้า What the fuck โอ้ไง มันมันกวนอย่างนี้วะเนี่ยโอเคต้องหยอกมาอีกรอบหนึ่งไงอีก step หนึ่งโอเคโอเค นั่นน่ะนั่นน่ะ เฮ้ยจ้ะอ่ายังยัง มีอีกเปล่าอ่าอ่าอ่าเรียบร้อย อ๋ออ๋อต่อสู้กับโพดิ้งหลบหนีฮะ หลบหนีฮะไปไปไปรีบเข้าประตูด่วนครับเอาชิบหายแล้วสองประตูชิบหายแล้ว ประตูซ้ายไปแล้วจะเจอระเบิดนะฮะประตูขวาไปทางออกจากป่านี้ต้องเชื่อเนี่ยฮะต้องเชื่อเนี่ยฮะ เอ็น พี ซี ที่นี่เขาแบบพูดความจริงทุกคนนะฮะจุดๆอ้าวอะไรเนี่ย ฝูงเยลลี่อาละวาดหลบหนีดิครับเป็นกับชิบหายแล้วหนีไม่พ้นนะฮะ มองเท่งไปสู่สุคตินะฮะ คือมันเป็นเกม อาร์ พี จี ที่แบบว่าแสบสันมากนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปทางนี้ดูนะครับว่ามันจะหลบระเบิดได้ไหมนะครับเขาบอกว่ามีระเบิดนะฮะจริงหรือเปล่า นี่ไงได้รับระเบิดหนึ่งลูกนะครับ โอเคถ้าจะเอาระเบิดมาระเบิดมาใช้กับพวกโพลิ่งนะครับดูแล้ว อ้าวอะไรเนี่ย เดี๋ยวคุงอาละวาดฮะเราต้องต่อสู้นะใช้กระบวนค่าได้ไหมสิ่งของอะใช้ระเบิดดิครับ What the fuck What the fuck What the fuck ใช้ระเบิดโอ้ สบายนะโอ้เรียบร้อย <laughs> คือมันพูดความจริงจริงๆนะว่าตรงนั้นมีระเบิดนะฮะโอ้คุณจะเชื่อเขาเลยนะครับนะฮะ โอเค เอ็น พี ซี ทุกคนพูดความจริงนะฮะหากเดินกลับไปด้านล่างจะมีหีบสมบัติรอเจ้าอยู่นะครับ กูจะเปิดไหมอ่ะ บอแบ ให้กูเปิดทำไมเนี่ยอย่าบอกแล้วจะโบลิ่งใหม่ฮะ นั่นไง กูพลาดอีกแล้วนะครับ กูพลาดอีกแล้วระเบิดก็ไม่มีนะฮะโอเคหลบหนีแล้วก็โดนฆ่าตายนะครับเรียบร้อยนะจ๊ะ นะฮะ กู game โอเคเราจะไม่เชื่อเยนี่แล้วไปเลยฮะกล่องระเบิดกล่องระเบิดอะไรไม่เอาแล้วฮะเอ้ยไม่ใช่กล่องสมบัติอะไรไม่เอาแล้วนะฮะเอาเงี้ยหลงทางในป่าอีกแล้วนะครับ เอ้า What the fuck โอเคทางนี้ทางนี้ <laughs> มึงยังหลงทางในป่าได้อีกนะโอเคบ้านนี้ เมื่อจมน้ำไปเฉยเลยเวน นะครับโอเคมาทะเลทรายแล้วโอเคมาถึงเมืองนี้ นะฮะนี่ขนาดมึง demo มึงยังกวนขนาดนี้นะฮะถ้าไม่ demo นี่มึงจะขนาดไหนนะฮะเจ้าถูกจับแล้วเดี๋ยวข้อหาทำลายทรัพย์สินบ้านเมืองนะฮะแถมยังเอ่อ นำหลักฐานไปซ่อนน้ำนะฮะข้าจะภารกิจช่วยเจ้าหญิงไม่มาจบเพียงเท่านี้หรอกเว้ย ปล่อยเขาเถอะนะตัวเองเองอะไรล่ะมึง บอกไฟดีกว่าไฟไอ้ห่าอะไรล่ะครับ หลบหนีดิครับ หนีไม่พ้นอีกฮะเอาละฮะเฮ้ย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 พอสู้ได้ป่ะ ตีดิครับ ป้ามันจะตก มันจะตกสถาน อีอีอะไรล่ะกระบวนท่าไม่มีนะฮะโจมตีนะครับสิ่งของก็ไม่มีนะฮะโจมตีอย่างเดียวนะครับ โจมตีอะไรไม่เข้าเลยนะฮะหลบหนี อ่ะอ่ะอ่ะกูตายก็ได้กูยอมตายแล้วฟันกูทีเดียวตายเลยก็ได้ถ้าจะเอาอย่างเงี้ยโอ้ มึงจะอะไรนานขนาดนี้ ลีลาทำไมโอ้ค่อยๆฆ่ากูตายอย่างช้าๆนะฮะโอ้จะปวดเรื่องราวนะฮะเราห้ามไปตรงตรงตรงปะตรงเมืองนั้นเด็ดขาดนะฮะเพราะว่าเราอาจจะไปทำลายทรัพย์สินได้นะฮะทำเมืองเขาตกน้ำ นะครับโอเค มาถึงเมืองนี้แล้วนะเอาไว้ต่อ part หน้าดีกว่านะครับนะแต่ part นี้เราเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ลื่นตกบันไดโอเค งั้นเจอกันครับสวัสดีครับ